และต่อจากนี้คือช่วงดูมีม subscribe ด้วยชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไป
เฮ้ยอะไรวะ ในรถมีกาแฟ
เจ็ดสิบบาท
ขายเจ็ดสิบบาทสนใจบีบแตรสองที บีบแตรสองที
เบรกเลยน้อง
มีกาแฟขาย
เออก็กูอยากขายของอะเนาะ มีมีกาแฟจริงป่ะเนี่ยชัดว่า
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เจ๋งจริงพี่
มีกาแฟขายด้วย
What the
เอากาแฟครับ เอากาแฟ
โอ้โห
ลาเต้หรือเอาอะไรจ๊ะ
เอา เอาอเมริกาโน่แก้วครับ
ลูกค้าจ่ายเงินรอรับกาแฟช่องถัดไปนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย เวนี้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ของตก ของตกทำไงลงมาเก็บปะเนี่ย แก้วทั้งชุดเลยนะน่ะอันนั้นน่ะ
จ่ายช่องถัดไป
เจ็ดสิบบาทจ้า
แป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ผมเอากาแฟก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ่ายเป็นเงินสดหรือสแกนคะ
อันนี้คอนเทนต์หรือจริงครับเนี่ย กาแฟโบราณที่หนึ่ง